เรามาดูในเรื่องของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะครับดูซิว่า เจ้าชะตาเป็นอย่างไร เจ้าชะตาไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของกุมารอวตารนะครับแล้วก็ขึ้นเป็น Wheel of Fortune นะครับในเรื่องของพลังงานอยู่ที่คุณต้องตัดสินใจในเรื่องของการสร้างความชัดเจน สร้างความเป็นตัวคุณให้ดี ในนั้นเนี่ยในเรื่องของความรักมันก็จะเกิดความชัดเจนได้ยากหากคุณไม่ทำอะไรสักอย่างนะครับแล้วตัวที่คนที่เราคุยด้วยล่ะนะคนที่เราคุยด้วยในไพ่ขึ้นเป็นท้าวเวสสุวรรณแล้วก็ขึ้นเป็น Justice นะครับเรื่องของการที่คุณต้องรู้จักความเป็นจริง แล้วก็ ค่อยๆประคับประคองไป เพราะว่าในส่วนตัวเขาเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะดูถึงในปัจจุบันเลยนะครับว่าการกระทำของคุณเป็นอย่างไร แล้วก็หากมันมีการปฏิสัมพันธ์กันมากๆแล้วเนี่ยเขาเองก็รู้สึกโอเคนะไม่ใช่ว่าไม่รู้สึกโอเคเพราะไพ่ขึ้นเป็นท้าวเวสสุวรรณเนี่ยหมายถึงการที่เขาอยากได้รับความสุขจากเรา แล้วก็อยากให้เราเนี่ยเข้าหาเขาเยอะๆนะครับดูซิว่าเราตกลงแล้วเนี่ยเขาคิดอย่างไรกับเรากันแน่นะไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่เขาเองก็ยังไม่อยากจะอะไรมากนักนะในเรื่องของความรู้สึกต่างๆเขาค่อยๆนะค่อยๆเป็นค่อยไปไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของการปิดกั้นเพราะว่าเขาเนี่ยมันมีความรู้สึกอื่นๆในเรื่องของความรักที่มันผ่านพ้นมาที่มันไม่ค่อยดีนักเท่าไหร่นะครับดังนั้นเขาจึงเกิดความคาดหวังว่าเฮ้ยอยากจะให้ความรักมันเป็นอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้นะครับมันก็อยากมีความรักในตามที่เขาอยากจะเป็นซึ่งมันค่อนข้างที่จะยากสำหรับเราในอีกทางหนึ่งเหมือนกันนะครับแต่เราเนี่ยมันเป็นสิ่งที่คุณต้องค่อยๆพิสูจน์กันไปแล้วก็ พร้อมที่จะเปิดโอกาสเปิดใจนะซึ่งกันและกันค่อยๆเรียนรู้ซึ่งกันและกันในเรื่องของความรักมันจะเติมเต็มกันไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องไปคิดเยอะคิดมากในเรื่องของการกระทำต่างๆที่เราจะสร้างร่วมกันนั่นเองนะครับ ดูซิว่าเราไพ่จะแนะนำอะไรไหมในเรื่องของความรักที่คุณเองเนี่ย จะทำให้มันดีขึ้นนะครับในเกิดความชัดเจนมากขึ้นไพ่ขึ้นในเรื่องของการทำอาหารมันก็มีโอกาสที่จะสร้างความสัมพันธ์ด้วยการที่อาจจะเป็นเสน่ห์ปลายจวักก็ได้นะการทำอาหารให้กันหรือว่าการที่ชวนกันไปทานอาหารอร่อยๆนะชวนกันคุยชวนกันพูดชวนกันให้รู้สึกดีรู้สึกมีความสุขมันก็ทำได้นะแล้วไพ่ขึ้นในเรื่องของการไปเที่ยวอาจจะไปเที่ยวร่วมกันไปเที่ยวทะเลเที่ยวน้ำตกเที่ยวสถานที่ต่างๆที่คุณชอบเที่ยวธรรมชาติอะไรแบบเนี้ยก็อาจจะทำให้เป็นการสร้างความสัมพันธ์นะครับสร้างความสุขแล้วก็ทำให้มันเกิดความเปิดใจกันมากขึ้นไพ่ก็มีความหลากหลายไม่ว่าเขาจะมีอคติเรื่องความรักแบบไหนหากมันมีการปฏิสัมพันธ์มีการพูดมีการคุยมันก็จะใช้อาศัยความเข้าใจถึงเป็นเหตุเป็นผลมากยิ่งขึ้นนะครับ ไพ่ขึ้นต่อมาขึ้นในเรื่องของการให้อาหารปลานะครับมันหมายถึงว่าการไปสถานที่แปลกใหม่นะครับการไปหาสถานที่ไม่ค่อยคุ้นชินไม่ค่อยคุ้นเคยกันทั้งคู่เนี่ยมันเกิดการพูดคุยกันมากขึ้นนะครับเรื่องต่างๆมันอยู่ที่การสร้างความอบอุ่นในจิตใจนะครับในเรื่องของการเป็นที่พึ่งทางใจให้กันและกันแล้วก็คอยรับฟังสิ่งที่มันเก็บซ่อนในความรู้สึกของตัวเขาเมื่อเราเปิดใจเขาได้เนี่ยอะไรมันก็เป็นไปได้หมดเรื่องความรักมันก็ชัดเจนได้ด้วยตัวเองได้ด้วยเช่นกันนะครับ เรามาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรคุณบ้างดูซิสิ่งที่ไพ่อยากจะเตือนนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของสามไม้นะครับแล้วก็ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของ The Hangman นะครับในเรื่องของสิ่งต่างๆที่มันเป็นความทุกข์มวลในของตัวเขานี่แหละและเราค่อยๆที่จะทลายกำแพงความรู้สึกของตัวเขาเนี่ยให้มัน อ่อนลงไปเรื่อยๆก็แล้วกันในเรื่องของความชัดเจนมันจะค่อยๆตามมาจากสิ่งที่คุณเนี่ยดูว่าเขาทุกข์อะไรดูว่าเขาเนี่ยรู้สึกอย่างไรในแต่ละวันนะครับดังนั้นมันเป็นเหมือนการที่คุณเองก็ต้องใช้ความพยายามไพ่เกินพระอังคารเนี่ยคือต้องใช้ความพยายามเยอะตะลุยเยอะเข้าหาเขาเยอะๆนิดนึงเพื่อที่จะทลายกำแพงตรงนั้นและผ่านพ้นไปได้ไพ่ขึ้นเป็นพระกฤษณะหมายถึงการที่เราใช้ความอ่อนโยนใช้ความเมตตาใช้ความเสียสละในสิ่งที่มันเป็นอาจจะยากนิดนึงดูลำบากนิดนึงแต่ก็หากทลายกำแพงความรักตรงนี้ไปได้แล้วเนี่ยสิ่งดีๆก็จะตามมาได้ด้วยเพราะเขาค่อนข้างจะจริงจังความรักด้วยนะกับสิ่งที่คุณจะได้รับมันก็คุ้มค่าแล้วแหละกับสิ่งที่คุณต้องแลกมานั่นเองนะครับก็เป็นพลังใจให้นะครับ หากคุณชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นพลังใจในการทำคลิปต่อๆไปและกด Subscribe นะครับใครกด Subscribe แล้วก็ขอให้ความรักปังๆสมหวังกันทุกคนเลยนะครับดวงดีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ